บทที่เจ็ดสิบหก ภิกขุ แต่เวลานี้ ปัญหาใหญ่ของเธอคือ เธอจะทำอย่างไรให้ผู้คนส่วนใหญ่ สามารถรับรู้และรู้สึกถึงการเป็นจิตพุทธะนี้ให้ได้มากที่สุดมากกว่า เพราะไม่ว่าจะเป็นยาจก ขอทาน กรรมกร ไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐี ราชามหากษัตริย์ ทุกคนล้วนตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์จำเพาะของโลกใบนี้ทั้งสิ้น ทุกคนต่างไม่รู้ว่าตนเองคือใคร มาจากไหน มาทำอะไร และจะกลับไปที่ไหนเหมือนกันทุกคน ดังนั้น ในฐานะที่พวกเธอคือผู้ที่ตื่นจากความหลับไหลนั้นแล้ว ในฐานะที่พวกเธอได้ปลดเปลื้องพันธนาการ จนทำให้จิตของเธอเป็นอิสระ และรู้สึกถึงความเบิกบานได้แล้ว บัดนี้ เธอคือผู้ที่ได้ชื่อว่า เป็นผู้รู้แจ้ง เธอคือผู้ที่ได้ชื่อว่า บรรลุสัจธรรมสูงสุด เพราะเธอคือพระเจ้า เธอคือพุทธะ ไม่มีสิ่งใดจะสูงส่งไปกว่านี้อีกแล้ว นับจากนี้ไป หากเธอเลือกที่จะเป็นเพียงผู้รู้แจ้ง แต่เธอไม่บอกวิธีการเป็นนี้กับผู้คนเลย เธอก็จะเป็นเพียงปัจเจกพุทธะ เพราะเธอไม่สามารถสร้างผู้รู้แจ้งคนใหม่ได้ หากเธอปรารถนาที่จะเป็นมากกว่าผู้รู้แจ้ง เธอจะต้องส่งมอบสิ่งที่เธอได้รับมานี้กับผู้อื่น ดังนั้น ฉันจึงมีทางเลือกใหม่มาเสนอ เธอจะเลือกเป็นปัจเจกพุทธะ หรือจะเลือกเป็นพุทธเจ้า หากเธอเลือกที่จะเป็นพุทธเจ้า เรามาร่วมมือกันถ่ายทอดเรื่องนี้ให้แก่ชาวโลก อย่างที่เธอได้รับจากฉันในวันนี้ ข้าพเจ้าเลือกที่จะเป็นพุทธเจ้าขอรับ อชิตะที่นั่งอยู่ใกล้ที่สุดพูดเป็นคนแรก หลังจากนั้นคนอื่นๆจึงพูดตาม ข้าพเจ้าเลือกจะเป็นพุทธเจ้าขอรับ ข้าพเจ้าเลือกจะเป็นพุทธเจ้าขอรับ ข้าพเจ้าก็เลือกจะเป็นพุทธเจ้าขอรับ ขอรับ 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 เสียงของคนที่อยู่ในวงสนทนาพูดขึ้นพร้อมกัน ดีแล้ว ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ในเมื่อเธอลั่นวาจาเช่นนั้น นับจากนี้เป็นต้นไป ฉันจะเรียกเธอทุกคนว่า ภิกขุ ซึ่งหมายถึงผู้ที่อาสามาเปิดเผยความรู้นี้ของพระเจ้า หมายถึง ผู้ที่อุทิศตนทั้งชีวิตเพื่อการทำงานนี้ หมายถึงผู้ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว สละความสุขทางกายออกเดินทางจาริกไปยังที่ต่างๆ เพื่อเผยแผ่การเป็นพุทธะ จากนี้ไป ไม่มีเรื่องใดจะสำคัญไปกว่านี้อีกแล้ว เรื่องปากเรื่องท้อง เรื่องลาภยศสรรเสริญ จะเป็นเรื่องรองสำหรับภิกขุ ต่อไปนี้ พวกเธอจงเป็นภิกขุ ผู้มีร่างกายเป็นมนุษย์ แต่มีหัวใจเป็นพุทธะ ภิกขุผู้ที่หยุดการแสวงหาความรู้จากภายนอก ภิกขุผู้ประจักษ์แจ้งถึงพุทธะที่อยู่ภายใน และมีความปรารถนาที่จะให้ทุกคนสามารถเป็นพุทธะได้เฉกเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าพูด ท่านโพเชครับ นี่คือพิธีการบวชเป็นพระสงฆ์ของพระพุทธเจ้าในสมัยนั้นหรือครับ ผมถามแทรก ถูกต้องแล้ว ในช่วงแรกของการบวชจะมีเท่านี้ คือเป็นแค่การปวารณาตัว ที่จะมาเป็นภิกขุ ในคืนวันนั้น มีผู้ได้ยินการสนทนาของพระพุทธเจ้ากว่าสองร้อยคน แต่มีผู้เข้าใจเนื้อความสำคัญและประจักษ์แจ้งได้เก้าสิบแปดคน ส่วนใหญ่เป็นหัวหน้าดาบส ซึ่งมีบริวารติดตามรับใช้นับร้อยคน หลังจากนั้น หัวหน้าดาบสทุกคนก็ได้ไปถ่ายทอดคำสอนนี้แก่บริวารที่รับผิดชอบอยู่ บางคนที่ยังมีความสงสัยในหลักการ ก็รวมกลุ่มปรึกษาแลกเปลี่ยนกัน บางคนก็มาขอพบพระพุทธเจ้า เพื่อสอบถามข้อข้องใจตลอดหนึ่งสัปดาห์เต็ม ช่วงเวลานั้น เหล่าคณะดาบสกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คน และคณะฆราวาสอีก สองพัน คน มีผู้ที่ตัดสินใจเลือกเป็นพุทธะ และตัดสินใจบวชเป็นภิกขุกับพระพุทธเจ้าทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพัน คน ในช่วงเวลาดังกล่าว พระยาอโศกได้สั่งการให้เตรียมผ้าย้อมขมิ้นชันสีเหลืองไว้จำนวนมาก เพื่อใช้ประกอบพิธีบวชหมู่ โดยมีเจ้าผู้ครองนครไผ่สาลี และพระยาอโศกเป็นประธานพิธี จึงถือว่าเป็นพิธีบวชหมู่ที่ภิกขุจำนวนมากที่สุดเป็นครั้งแรกของพระพุทธศาสนา ท่านโพเชอธิบาย ท่านครับ การบวชครั้งนั้น ทุกคนก็จะยังไม่ได้โกนหัวอย่างที่ท่านบอกในตอนแรกใช่ไหมครับ เพราะดูจากภาพที่ผมเห็น ทุกคนยังมีผมเหมือนเดิม ผมถาม ใช่แล้ว เพราะวัตถุประสงค์ในการบวชในช่วงต้นๆของพระพุทธเจ้า คือการออกเดินทางเพื่อไปเผยแผ่วิธีการเข้าถึงสัจธรรม จากการเป็นพุทธะภายใน โดยมีสัญลักษณ์ของนักบวชในพุทธศาสนา คือ จากแต่เดิมห่มผ้าฝ้ายสีธรรมชาติ เปลี่ยนมาย้อมด้วยขมิ้นสีเหลืองสด และถือบาตรโลหะอีกหนึ่งใบ ซึ่งในสมัยนั้น คนที่เป็นดาบสส่วนใหญ่ จะมีบาตรไว้สำหรับบิณฑบาต และใช้สอยกันทุกคนอยู่แล้ว ส่วนเรื่องการโกนหัวนั้น อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่า มันเกิดขึ้นหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว แต่เรื่องนี้ก็มีที่มาจากจุดเล็กๆ ที่สามารถขยายกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาถึงวันนี้ เนื่องมาจากการตัดสินใจของคนกลุ่มหนึ่ง ในช่วงที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน เรื่องราวเป็นอย่างไรครับ ผมถามทันที ในคืนก่อนที่จะมีการถวายพระเพลิงพระศพของพระพุทธเจ้า เหล่าภิกขุที่ติดตามพระพุทธเจ้าในเวลานั้น รวมกับภิกขุที่รู้ข่าวการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ที่สามารถเดินทางมาร่วมพิธีถวายพระเพลิงได้ รวมแล้วเกือบห้าร้อยคน พวกเขาต่างต้องการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อพระพุทธเจ้า หนึ่งในนั้นก็คือพระมหากัสสปะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประกอบพิธีกรรม สมัยที่เป็นพราหมณ์ ได้เสนอให้ภิกขุทุกคนในที่นั้น พร้อมใจกันแสดงการไว้อาลัยต่อหน้าพระศพของพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยการโกนผมและโกนคิ้ว โดยพวกเขาตกลงกันว่า จะถือการโกนหัวอย่างนี้ไปตลอดชีวิต คืนวันนั้นเอง พวกเขาจึงช่วยกันโกนผมและโกนคิ้วให้กันและกัน เช้าวันรุ่งขึ้น ประชาชนที่มาเข้าร่วมพิธี จึงได้เห็นภาพของบุรุษชุดเหลือง โกนหัว นั่งเรียงรายต่อหน้าพิธีศพอย่างพร้อมเพรียง จนทำให้พวกเขารู้สึกซาบซึ้ง และเห็นถึงความกตัญญูที่มีต่อพระพุทธเจ้าอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เหล่าภิกขุทุกคนที่รู้ข่าวในภายหลัง ถึงแม้จะไม่ได้มาร่วมในพิธีศพ ต่างก็ปฏิบัติตามด้วยความสมัครใจ และถือการโกนผมเช่นนี้สืบมาจนถึงปัจจุบัน ท่านโพเชอธิบาย อ๋อ เข้าใจละ ที่มาเป็นอย่างนี้เอง ด้วยเหตุการณ์นับจากนี้เป็นอย่างไรต่อครับ ผมถาม หลังจากพิธีบวชคณะของอาชิตะเสร็จแล้ว พระพุทธเจ้าก็ออกเดินทางต่อไปยังวิหารเวรุวันใกล้กรุงราชคฤห์ ซึ่งเป็นเส้นทางผ่านขากลับกรุงสาวัตถีพอดี สถานที่แห่งนี้เป็นที่พำนักแรกที่พระเจ้าพิมพิสาร สร้างให้แก่พระพุทธเจ้า ก่อนที่พระองค์จะย้ายไปอยู่ที่วิหารเชตวันนครสาวัตถีอย่างถาวร เนื่องจากกรุงราชคฤห์เวลานั้นเกิดเหตุการณ์แย่งชิงราชสมบัติ และมีการเปลี่ยนแปลงเจ้าเมือง ท่านโพเชอธิบาย วิหารเวรุวันและกรุงราชคฤห์อยู่ที่ไหนครับ ผมถาม ที่ตั้งของกรุงราชคฤห์อยู่ที่ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ปัจจุบันยังสามารถเห็นร่องรอยความเป็นเมืองหลงอยู่บ้าง ทั้งซากกำแพงเมือง และคูน้ำรอบเมือง ส่วนวิหารเวรุวันนั้น ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกห่างจากกรุงราชคฤห์ไปราวหนึ่งกิโลเมตร ปัจจุบันเธอจะรู้จักกันในชื่อว่า วัดพระแท่นศิลาอาสน์ ท่านโพเชอธิบาย วัดพระแท่นศิลาอาสน์ที่นี่คือวัดเวรุวันที่เป็นวัดแห่งแรกของพุทธศาสนาใช่ไหมครับ ผมพูด ใช่แล้ว พระองค์เดินทางไปทำไม และมีอะไรเป็นข้อสังเกตว่าที่นี่คือวัดเวรุวันหรือครับ ผมถาม เนื่องจากภารกิจครั้งนี้ของพระองค์ คือการเดินทางจาริกไปเพื่อกำหนดจุดสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของพระองค์ ซึ่งวัดเวรุวันถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญ พระยาอโศกจึงเห็นว่าสมควรจะไปฝังพระเกศาธาตุไว้เป็นหลักฐาน เพื่อให้ภิกขุรุ่นหลังได้รู้ และสืบทอดต่อๆกัน ซึ่งวัดเวรุวันสมัยนั้นไม่ได้มีสภาพอย่างเช่นปัจจุบัน ที่นั่นเป็นป่าไผ่พันธุ์ท้องถิ่นชนิดหนึ่ง ที่มีความร่มรื่น มีลำใหญ่ และต้นตั้งตรง สวยงาม ลักษณะของกอดูสะอาดไม่รกรุงรัง ตัวลำจะมีฝ้าขาวๆเคลือบอยู่ พื้นที่แห่งนี้ พระเจ้าพิมพิสารมักใช้เป็นที่พักผ่อนอยู่เป็นประจำ ก่อนที่จะสร้างศาลาไม้ขนาดใหญ่ไว้ สำหรับเป็นที่ประชุมและบ้านหลังเล็กๆ สำหรับพักอาศัยจำนวนหลายสิบหลัง ถวายแด่พระพุทธเจ้า สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดเวลานั้น ทำจากไม้และไม้ไผ่ ซึ่งไม่คงทนถาวร สิ่งที่เป็นถาวรวัตถุมีเพียงไม่กี่ชิ้น ได้แก่แท่นหินรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดประมาณหนึ่งเมตร คูณสองเมตร ซึ่งพระพุทธเจ้ามักจะใช้แท่นหินนี้เป็นที่ประทับ นั่งพูดคุยกับผู้คนที่มาเข้าพบมากกว่าในศาลา เพราะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ กับกระถางทรงสี่เหลี่ยม ที่โกลนจากหินแบบง่ายๆสำหรับบ้วนน้ำหมาก กระถางบ้วนน้ำหมากอย่างนั้นหรือครับ แสดงว่าพระพุทธเจ้ากินหมากด้วยหรือครับ ผมถามแทรก ในสมัยนั้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เด็กหนุ่ม หญิงสาว คนเฒ่าคนแก่ จะมีฐานะยากจนหรือร่ำรวย ก็ล้วนกินหมากกันทุกคน เหตุผลที่เขากินหมากนั้น เป็นทั้งเรื่องค่านิยมทางวัฒนธรรม และเป็นเรื่องการช่วยแก้ปัญหาโรคในช่องปาก เช่น โรคเหงือก โรคฟันผุ โรครำมะนาด โรคกลิ่นปาก อีกทั้งยังแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ขับลมในลำไส้ ทำให้ธาตุในร่างกายสมดุลดี ดังนั้น สถานที่ไหนที่เป็นที่ชุมนุมของผู้คน และต้องการให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เขาจะต้องจัดเตรียมพื้นที่สำหรับบ้วนน้ำหมาก และคายหมากที่เคี้ยวแล้วให้เป็นที่เป็นทางเสมอ และยังมีแท่นหินอีกแท่นหนึ่ง ตั้งอยู่บนยอดเนินเขาใกล้ๆที่นี่ พระพุทธเจ้ามักจะขึ้นไปพักผ่อนยามค่ำคืน โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อน เพราะสามารถรับลมได้ดีกว่าด้านล่าง ในการไปแวะเยี่ยมวัดเวรุวันในครั้งนี้ของพระพุทธเจ้ากับพระยาอโศก พระองค์ตั้งใจจะมาทำสัญลักษณ์ เพื่อให้รู้ว่าครั้งหนึ่ง ที่นี่เคยเป็นวัดเวรุวันเท่านั้น เมื่อพระองค์เดินทางไปถึง ก็พบกับภาพอันน่าสลดใจ วิหารเวรุวันถูกทิ้งร้าง ไร้การดูแล ต้นไม้ถูกปล่อยให้รก ปกคลุมจนหนาแน่น แต่นับว่าโชคดีที่เป็นป่าไผ่ ทำให้วัชพืชขึ้นไม่ได้ แต่ลานต่างๆที่เคยคราคร่ำไปด้วยผู้คน ตอนนี้มีแต่ใบไม้ใบไผ่ทับถมกัน ศาลาไม้ก็ผุพัง หลังคาที่มุงด้วยหญ้าคาก็ทรุดโทรม เหลือแต่โครงและเสาไม้ที่ยังพอใช้การได้ สิ่งที่ยังอยู่ในสภาพเดิมมากที่สุด คือแท่นหินและกระถางบ้วนน้ำหมากหินทรงสี่เหลี่ยม ทันทีที่ไปถึง พระยาอโศกก็ยังสั่งการให้เก็บกวาดลานแท่นหินให้สะอาด และเตรียมขุดหลุมเพื่อบรรจุพระเกศาธาตุ โดยใช้หินศิลาแลงที่พอจะหาได้จากละแวกนั้น มาเป็นวัสดุ พระองค์ได้สั่งให้หาหินทรายมาโกรน ให้เป็นแท่งทรงกระบอก และนำมาเรียงต่อๆกัน ให้สูงราวสามเมตร เพื่อเป็นเครื่องหมายให้กับผู้ที่จะมาสืบทอดต่อ ได้รู้ว่าที่นี่มีความสำคัญอย่างไร หลังจากนั้น พระพุทธเจ้าจึงขอให้ภิกขุอาสาประจำอยู่ที่นี่สามคน เพื่อดูแลวัดแห่งนี้ให้เป็นศูนย์กลางเผยแผ่หลักธรรมของพระพุทธเจ้า จากนั้น พระพุทธเจ้าก็เดินทางกลับไปยังกรุงสาวัตถี โดยแยกทางกับพระยาอโศกที่เมืองราชคฤห์นี้เอง ท่านโพเชครับ เกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น ทำไมพระพุทธเจ้าถึงทิ้งวิหารเวรุวันให้ร้างไปครับ ผมถาม